สวัสดีครับ ฝากเชิญชวนทีมส่งฟุตบอลโนนสูงลองทีมนะครับ ที่สนาม บายพาสโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับ ค่าสมัคร สี่ร้อย นะครับ เหมือนเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ แข่งวันเดียวจบวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ สมัครได้ที่เฟซอาจารย์ต๊อกนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มแล้วก็ไปสมัครในกลุ่ม เราจะได้พูดคุยกันในกลุ่ม มันจะได้การประสานงานเรียบร้อยครับ
เพจจันต๊อกคืออะไร
อ่านายกิตยานิจอหอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ไม่ได้บอกเลย
อ่าประชาชนทั่วไปเลยครับ
ตอนนี้ได้อ่าตอนนี้
ประชาชนทั่วไปตอนนี้มีมีอยู่สามทีมละ
อ่า
เราตั้งไว้สามสิบสองทีมว่าถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไร
อ่า
อยากให้ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
อืมโอ้
วันเสาร์วันเดียวจบครับ
วันเสาร์เสาร์จะถึงนี่เนาะ
ครับจะน่าจะจับฉลากน่าจะวันไม่พฤหัสกับวันศุกร์เดี๋ยวดูยอดทีม
ขอเบอร์โทรศัพท์เลย
ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า ห้า หก เจ็ด เก้า ครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยครับ เบอร์นี้ครับแล้วเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่ม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ